สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ใน game Ragnarok Origin นั่นเองครับผมในคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนเพื่อนนะครับเล่นกิจกรรม Monk โบนัสกันครับผมว่าเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะให้อะไรเราบ้างแล้วคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยอาชีพ Monk ได้เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเจ้า Monk โบนัสอยู่นะครับผมคือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดใครที่เปลี่ยนไปเป็นอาชีพ Monk เนี่ยครับก็จะมีของให้เรานะครับเล่น Monk ได้ง่ายขึ้นนะครับมีการคูณเลเวลจาก Daily Quest อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะแบบได้ Proof of Union เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ 35% นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้ผมเป็นอาชีพ Priest อยู่นะครับการที่เราจะสวิตช์ได้เนี่ยเราจะต้องมีใบนะครับ Switch Job ตัวนี้นะครับผมซึ่งมันแจกมาให้ตอนเลเวล71 ใบเนาะถ้าใครที่ใช้ไปแล้วนะครับผมคุณก็จะต้องมาซื้อนะครับในราคา 1,000 เหนียนเบอรี่นั่นเองนะครับทีนี้บางคนเนี่ยใช้ไปแล้วเลยแบบลังเลว่าเฮ้ย 1,000 เหนียนเบอรี่เนี่ยฉันลงทุนเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำให้ดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาที่ตัว Switch Job ก่อนตัวนี้นะครับแล้วก็ดูเงื่อนไขก่อนก็ได้ครับว่าเงื่อนไขของคุณเนี่ยมีข้อไหนที่ยังไม่ผ่านบ้างนะฮะของผมเนี่ยยังไม่ผ่านก็คือต้องถอด Equipment แล้วก็ Cog Wheel ทั้งหมดบนตัวออกหมดก่อนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะถอดเลยแล้วกันนะครับผมโชว์ไปเลยนะฮะว่าสวิตช์ให้ดูจริงๆนะครับผมนี่ฮะถอดของก่อนพลังลดฮวบๆนะฮะถอดออกให้หมดเลยนะครับตรงนี้ถอด โอเคครับผมเสร็จแล้วก็ถอดเฟืองทั้งหมดครับ ถอดออกถอดออกถอดออกไม่แน่ใจว่าต้องถอดทุก preset หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ติ๊กถูกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับเราก็จะมาที่ Job Change นะครับเลือกอาชีพให้ถูกต้องนะครับซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็เป็น Monk นะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวแชมเปี้ยนตัวนี้ครับแชมเปี้ยนนี้ก็จะเป็นชื่อของ High Class ของ Monk นั่นเองนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ยืนยันเปลี่ยนอาชีพกันเลยนะครับผมนี่มีแอนิเมชันให้ดูเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวๆอย่างนี้นะฮะ หน้าตาจิ้มลิ้มนะครับผม แต่ใครที่เปลี่ยนอาชีพรอบที่2เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมี cooldown ที่นานกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรากลับไปที่หน้า login ครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต login สักครู่หนึ่งนะครับผมปึ๊บ เข้ามาแล้วนะฮะรอแป๊บหนึ่งรอนักผจญภัยเดินก่อนนะครับผมเฮ้ยทำไมมันโหลดนานจังอะ โหลดนานจังโอเคมาแล้วนะฮะ login เข้ามาเลยโอ้รอตรงนี้นานอีกนะครับ อ่ะถือว่าทำให้ดูสดๆเลยละกันนะฮะจะได้แบบไม่ต้องตัดต่อเยอะนะครับโอเค นี่ฮะโหลดแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เป็น Monk แล้วเห็นโลโก้ไหมเป็นรูปสนับมือละนะครับทีนี้เนี่ยเราย้ายมา Monk เสร็จละนะครับ ย้ายมา Monk เสร็จละเข้าเกมมาละนะนี่ผมเข้าเกมมาละผมเป็น Monk ละนี่พลังเหลือ 90,000 นะครับผมเป็น Monk เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ถ้าผมไม่ได้จะเล่น Monk ผมก็เข้ามาที่ Festival Event นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Monk Bonus นี่ครับมีของให้รับเพียบนะครับเลเวล40 50 60 70 75นะครับได้ของเยอะมากๆนะครับคุ้มไหม 1,000 แมวคุ้มนะ ได้ Courage Medal เนี่ยต้อง 2,000 นะครับได้ตั๋วสุ่มอีกเพียบเลยได้แปลนเลเวล80นะอันเนี้ย50 ใบนะครับได้แต้มกิล 20,000 แล้วก็ได้ของต่างๆตัวนี้ครับเป็นพวกประดับนะครับประดับ1รูได้เป็นพวก fame point ตรงนี้เอามาเปิดได้นะครับแถมตรงนี้ก็ได้อะไรอีกเนี่ยได้เป็นของเลเวล50ของเลเวล70เนี่ยครับก็ได้เพียบเลยแล้วก็มีกล่องตัวนี้ครับเดี๋ยวรอดูนะว่ากล่องตัวนี้จะได้อะไรเราก็กดรับเลยครับ กดรับรับรับ รับหมดแล้วครับถึงเลเวล75นะครับตรงนี้รับหมดแล้วเนี่ยผมได้ของมาของเด้งมารัวๆเลยนะครับอันนี้เปิดไปเลยก็ได้ครับ กล่องอันนี้อันนี้จะเป็นกล่องเลือกประดับนะ65นะครับเราก็ได้ fame box นะครับกล่องอันนี้ก็นี่ไงเลือกประดับนะครับไม่มีอะไรอันนี้ของเลเวล70ของ Monk นี่ไงให้สนับมือมาเลยให้ชุดมาเลยด้วยนะชุดพวกนี้เนี่ยผมได้มา4อย่างนะครับแล้วก็มีกล่องตัวนี้นะครับเป็นของเลเวล50ก็ให้มาอีกนะฮะคือให้มาเยอะมากตรงนี้เราก็ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เอาไปย่อยได้นะครับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดกันนะฮะ ได้เป็นตังได้เป็นตั๋วเดวิลชิแล้วก็ได้เป็นกล่องตัวนี้ต่อด้วยนะครับเป็นตัวที่เอาไว้อัปเกรดนะซึ่งได้ทั้งหมดเนี่ย5กล่องนะฮะก็ได้เงินเยอะนะเนี่ยกล่องละล้านกล่องละหมื่นเซนีเนี่ยก็ได้อีกเงินก็เพิ่มอีกนะของเติบโตตัวละครก็ได้อีกนะครับส่วนตัวมองว่า 1,000 แมวเนี่ยถ้าเกิดใครจะใช้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะครับผมทีนี้ ผมเล่น main Priest เป็นหลักเนาะผมก็ได้ของครบละ เราไม่ได้ต้องการอะไรจาก Monk ละนะหรือใครจะลอง test เล่น Monk ก่อนก็ได้ครับเราก็กลับมาครับผมกลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมเลยนะครับอันนี้ผมอยากให้อ่านนิดนึงนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ครับผมว่า เนี่ยครับเราสามารถที่จะสวิตช์กลับฟรีได้นะครับผมถ้าเกิดไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนครั้งแรกเนี่ยมันจะสามารถสวิตช์กลับได้ฟรี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกเวลาไว้นะครับ แต่ว่าที่ผมเคยเล่นที่ไต้หวันเนี่ย มันจะกลับไปกลับมาได้ฟรี 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการแบบ ลองดูว่าเฮ้ยเราย้ายมาแล้วเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบเราก็กลับได้ แต่ถ้าคนที่เปลี่ยนรอบที่2เนี่ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่ามันจะมี cooldown เพิ่มเติมไปถึงเท่าไหร่นะ อันนี้ใครที่เคยเนี่ยอยากให้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลบอกต่อให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมก็ลองมาอ่านเงื่อนไขตรงนี้กันได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมเสร็จแล้วได้ของแล้ว กลับไป พีทของเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าไปอาชีพอื่นเนี่ย มันจะไม่ได้เห็นป่ะครับ มันจะมี ระยะเวลาอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับเราก็ต้องกลับไปที่ job เดิมของเรานะฮะตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการสวิชมารับของฟรีๆจากอาชีพ Monk หรือว่าจากกิจกรรม Monk โบนัสนั่นเองนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ไม่ยากนะ แล้วก็ login ใหม่อีกรอบหนึ่งจบนะครับ แต่ว่า มันแอบจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ทุกคนตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเหนื่อยตรงไหน เข้าเกมปุ๊บเข้าไวเลยรอบนี้ กลับมาเป็นอาชีพที่เรารักแล้ว นะ มันจะเหนื่อยตรงที่ว่าเมื่อกี้เราถอดของถอดอะไรไปหมดเลยใช่ไหมครับเราก็จะต้องมานี่ใหม่นะครับ จะต้องมานั่งอัพ stat อัพ skill ใหม่ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเหนื่อยตรงนี้ครับเนี่ยของหลุดหมด เฟือง preset ทุก preset ก็คือหลุดหมด เราก็จะต้องมานั่งใส่ใหม่นะครับผมประมาณนั้นนะ stat ด้วยนะครับ stat ก็จะต้องมานั่งอัพใหม่นะครับโบนัส job ต้องมานั่งกดรับใหม่ ก็จะเหนื่อยตรงนี้ครับเราก็ถ้าเรามีเวลาเราค่อยทำก็ได้ครับผม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดไปทำเวลา peak ๆเนี่ยเราใส่ของไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ให้ดูก่อนนะครับผมว่าของที่ได้มาจาก Monk เนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบถ้วนนะฮะแล้วก็พวกกล่องอะไรต่างๆ ประดับ 65 ที่ได้มาก็ยังอยู่นะครับ กล่องนู่นนี่นั่นเงินเท่าเดิม เพชรได้เพิ่มจากอะไร ได้กล่องนี้มาเพิ่มเปิดได้ ได้ Curate Shop เพิ่มขึ้น ตอนแรกผมมีประมาณ 6,000 5,000 นี่ก็ได้มาเป็น 8,000 กว่านะครับ แค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือก็ใส่ของเล่นได้ตามปกติเลยครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับที่เรา switch job นะครับผมแล้วก็ไปรับของจากกิจกรรมนั่นเองนะครับผมถ้าใครยังสงสัยตรงไหนนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าจะรอถามใน live stream ก็ได้ หรือจะเข้ามาสอบถามกันในเพจก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ หรือว่าอยากได้ของฟรีจากตรงนี้อยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ